อย่าลืมกด subscribe นะคะ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Baifern ในรายการ Baifern สมาเชงวันนี้เราจะมา ทำยำขนมกัน ยำ พังสุขภาพนะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญของเรามาจาก channel
ของโยกแอนไข่มุกค่ะ
ค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลย ของพี่ของดูก่อนนะคะ
มีปลาวาฬรสซีฟู้ดค่ะ
ของดีหรือไม่ดีคะ
ดีค่ะ แล้วก็ เอเซ่รสแยม ค่ะ แล้วก็
ดีไหมคะ
พริกไทยดำค่ะไม่ดีเลย ซอสพริกซอสมะเขือเทศค่ะ จากเซเว่นนะคะ
โอเคค่ะตามที่ Baifern นะคะ อันนี้ค่ะ ของดีค่ะปีโป้ น้ำจิ้มสุกี้ของไม่ดีนะคะ เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ โออิชิตัน วันนี้เรามีหลักการคือว่า <coughs> ใครที่ แพ้จะโดน กินมะนาวหนึ่งลูก
มะนาว
แล้วใครที่ชนะได้กินสาลายปูไทย
รสปูไทย
โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย เราจะมีฉลากของเรา
มายิงชุ่ม
ใครแพ้คนสุดท้ายนะคะ ใครชนะคนแรกชุ่มชุ่มได้เพิ่มค่ะ จีตานะจับละ อันไหน
เสียวอ่ะ
อันนี้นะคะ
ดีดี ดึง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 
พริกไทย
โอ้ย ใส่ก่อน
ไม่ใส่แล้วค่ะ ออกแล้วฮะ
เดี๋ยวไม่ตายเลย
ไม่เอาค่ะ มันจะลำบากเกินไป
ใส่เยอะหน่อยนะคะคุณ Baifern
รู้กลิ่นก็รู้อ่ะ
กลิ่นแรงไหม เหมือนกับที่เขาเอาใส่ข้าวต้มกันอะ
นิดเดียวนะ
เฮ้โอ้โห Baifern
นี่ค่ะ
ใจสอ
ต้องใส่เยอะประมาณนี้นะคะ
นิดเดียวเอง Baifern อีกนิดอ่ะ
โอ้เยอะจะตาย
อุตส่าห์มาเยอะแล้วเนี่ย
อัน ต้องเอาอีกนิด นี่
โอเค
อีกนิดหนึ่ง มาดู
ได้อุ้ย Baifern แล้ว มา เอาเดี๋ยวว่าใส่อ่ะ
ก็ไม่อยากได้เยอะ เอา
พอ
นี่ เอาตามความพอใจนี่
โอเค ไอ Baifern
อ่ะ เก็บให้นะ
เก็บก่อนนะคะ
ดูทั้งหมดนี้นะคะ เยอะมาก
เยอะไปหน่อย ต่อไปตาเราแล้วค่ะ
จับแล้ว น้ำปลา น้ำปลา
รู้ได้ไง
ไม่รู้สิคะเดาค่ะ ซอสรสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
มาตอนแรกก็ไม่ดีกันทุกคนเลยนะคะ
มะเขือเทศค่ะ
หั่นเลยค่ะ
โอ้ย
ได้ไหมคะ
ทำชิแกะยาก
ต้องเอา ประมาณนี้นะคะ
คุณอย่าบังเขาสิ
อ้าวฉันได้เยอะกว่าคุณอีกนะคะเอานี่ค่ะเอาอีกค่ะ
อะไรอ่ะเนี่ยมันก็เท่ากันแล้ว Baifern นี่นะคะ เอาไว้ก่อน โอ้ยเป็นลม
เอาไว้นี่เลยค่ะเอาไว้นี่เลยค่ะเอาไว้นี่เลยค่ะ เอาไว้นี่ค่ะ
โอเคโอเค
เอาไว้ข้างล่างก็ได้ มันจะได้โล่งค่ะโอเคต่อมาไปที่ Baifern จับจับ
รู้สึกว่ามัน
จับอยู่ได้แล้ว อย่างนี้น้อยมากเลย เกลือเย้เข้ากับยำดีนะคะ
มันดีใจตรงไหนอ่ะ
ยำ ที่ผมบอกว่าอยากได้เกลือ ใช่ไหม ชอบกินเกลือมาก นี่ค่ะมันเกลือ
เกลือจริงไหมอ่ะ
เกลือจริงค่ะชิมดู เกลือจริงไหม
เกลือ โอ้โหยโอ้ย
ไม่กินเค็ม
อันนี้เยอะสิอร่อยด
ไม่กินเค็มนะคะ
ี
โอ้โหยำนี่มันจะเป็นยังไงผู้คนต้องใส่น้ำอิชิตันนะแต่ใครได้ใส่แล้วก็ต้องใส่อีกก็ได้นะ อ่ะนี่ค่ะ คุณ
ไปตามเราค่ะนี่เสียวจังเลยอ่ะ
ต้องกินหมดเลยนะ
งั้นก็ได้ค่ะ เดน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  ตอนละซีฟู้ด
ฮะ
ไปค่ะตอนละซีฟู้ดค่ะ
เอา3 อันนะคะ
โอ้ย Baifern อะไร อะไรของยูใส่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม อะไรของยู อ่ะกิน
ต้องกินให้หมดนะคะถ้าโดนอันอื่นนะคะเอาไว้ข้างล่างค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยกินค่ะ
บอก
เอาไปเฟิร์นแล้วนะคะ แสนสาหัส เอาอันไหนอ่ะ เอา อุ๊ยหล่น อันนี้เหรออยากให้เอาอันนี้ จัดให้ แทน น้ำจิ้มสุกี้เหมาะกับยำมาก
เดี๋ยว บอกกับยำไหมคะ
โยบอกอยากได้
อยากได้นะ
เพราะมันได้รส
เดี๋ยวอยากได้ซอสพริกมากกว่านี้
แต่อันนี้มันเผ็ดนะ
เดี๋ยว
บอกให้ ได้แต่ของไม่ดีอ่ะอยากได้บีโป้จังแต่มันไม่เข้าเลย แล้วแต่เพราะอันนี้มันเผ็ดนะมันกินไม่ค่อยได้เหมือนวาซาบิอ่ะแต่ไม่ค่อยชอบ อ่ะใส่แล้ว ใส่แล้วน้ำจิ้ม คุณคะ เอาของกินหน่อยสิคะ อุ้ย
มีของกินเล่นระหว่าง ขายครับ
ตาคุณแล้ว ขอให้น้ำปลาเลย
เฮ้ย
<laughs>
ไปค่ะ ไม่บอกว่า เต็มปากเลยอ่ะ
เหมือนน้ำพริกอะไรกะปิ
กะปิ กลับไม่ได้
โอ้ขออนุญาตเสียงรบกวน เห็นไหมคะ Baifern
ใส่เองไม่ต้อง
ต้องห้ามเขานะ เกลือตอนนี้ละลายไปแล้วอยากชิมดัง อร่อย อร่อยนะ
กลิ่นแรงมาก
น้ำปลารส
พริกนะ
โอ้ย
ของจริงอ่ะ
โอ้เต็มกล้องเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะได้กินตามนะคะ รีบเทเลยค่ะ
Baifern อย่าจับแขนเรา
ต้องเยอะ ต้อง
เค็มนะ
เหม็นมากเลยอ่ะ ใส่
มันเยอะมันเยอะ
นี่
มันเยอะ
ปิดด้วย เดี๋ยวเหม็น เหม็นอ่ะ อันนี้อร่อยอยู่นะ
ของคนก็ได้ของคน
เดี๋ยวสิ
เค็ม
โอ้โหมันไม่เข้ากันเลยอะ ตา Baifern แล้ว
ยุ่ง
ตาเดียนแล้วค่ะ
นี่ดูดิ
ตอนนี้นะ
กินได้ไหมอ่ะชิมดีกว่า
โอ้ยอย่าเพิ่งชิม เธอต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กก่อน <gasps> ปีโป้สีอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
พึ่งดี
น่ากินจัง ปีโป้สีอะไรก็ได้
โห สีอะไรดีสีเขียวเป็นคนชอบ
มาเข้ากันไหมเนี่ย
ถ้าเหลือเราจะแบ่งกันนะคะถ้าของเหลือเราต้องใส่กันอุ้ย
ดูว่าจอบ
แกะไม่เป็นอ่ะมันแกะไม่ได้มันเหลือแง่นน้อยมาก แง่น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  อุ้ย หนึ่งอันเลย หั่นหั่นหั่น นี่ ไว้ตรงข้างเลยค่ะ ต่อมาตาพี่หิงแล้ว เหลือของดีแล้วก็ของไม่ดีคือซอสพริก
เบา
โรเซ่นี่ <laughs> โรเซ่หรือเปล่า
อิชิตันค่ะเอ้ยไม่ใช่อิชิตัน
เห็นถูกแล้ว นี่นะคะ
ใส่เอง เราใส่เอง ไม่เราใส่เอง
เธอมีน้ำแล้ว1ช้อน น้ำทุกคนต้องได้1ช้อน มากกว่านั้นก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ปิดฝาเก็บค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่น่าจะไม่เข้ากันอะ
ของเราเข้ากันอยู่นะ ปีโป้กับพริกไทย
เข้ากันเหรอ
อร่อยนะ โอเคตาใครเนี่ย ตาเรา
นี่มันเหม็นอะ
เฮ้ยเธอก็ต้องกินหน่อยนะ ตา Baifern นะเสี่ยงดวงกันเหลือ2อันสุดท้ายเอาปีโป้ลงไปค่ะ มันต้องเอาลงไปค่ะจับแล้วค่ะฉันได้
อะไร อ๋อ
เหลือสองอันสุดท้าย
ก็พี่เชอไหมคุณ
เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ก็แล้วกันอ่ะ
มา อย่าเพิ่งเปิดเข้ากันเลย
1 2 3เอลซี่
โซพี
เอามานี่ค่ะ นี่ค่ะเอลซี่
ที่เป็นหน้าตาดีอะ
ใส่ทั้งอันได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่หนู อ่ะทำไม
โอ้โหเอลซี่นี่เหมือนเก็บไว้หลายวันแล้วเนี่ย เธอเอามาเนี่ย
โอ้ยเพิ่งเอามา
เพิ่งซื้อใช่ไหม ซื้อไหน
ซื้อร้านสมสวัสดิ์อะ มากินกัน
โอ้เธอกินทุกอันเลยของเออ
<laughs> วัน
คนคะ มาทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกินกัน นี่มาดูหน้าตาของ Baifern ก่อนเดี๋ยวยำ
โอ้ยของเราน่ากินมากเลยมีน้ำปลาด้วย
เดี๋ยวเอาใหม่ สับสับสับ มันเหมือนไม่เข้ากันเลยขนมปังซอสพริกไทยดำ
ไหนว่ายูจะใส่โออิชิด้วยทุกคนต้องใส่โออิชิไม่ใช่เหรอยู
นี่ คุณก็เอามาให้ฉันสิคะ
ไป
หนึ่งช้อนเนาะ
ไม่อยากกิน
เราไม่เคย มันไม่ใช่หนึ่งช้อนแล้วนะเอาไม่เป็นไรหรอกนะแล้วแต่ความศรัทธาอยากใส่
สุดท้ายเลยเหรอ
แต่ต้อง
ไม่อยากกิน
มา1 2 1 2 3เอา
ดูไงสิ ไม่อร่อย
น้ำไม่หมดไม่เป็นไรนะ
ไม่หมดเป็นไรหรอ
แต่ต้องกินน้ำด้วย นิดนึง <laughs> ยอมแพ้ก่อนก็ได้นะ
จะแพ้แล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ
กินให้หมดค่ะ ยันทุกผู้ชมทางบ้าน จะบอกว่าเราแพ้ค่ะ สู้สู้1 2 3 1
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เหมือนซุกี้เลย กินเนื้อ ยอมแพ้ใช่ไหมคะ เฮีย
มันไม่ยอมอ่ะ
ไหนเธอชิมของฉันฉันชิมของเธอ
แล้วมันน่าไม่ใช่เลยอ่ะ
อันนี้อร่อยกว่า หงหยกยอมแพ้นะ เพราะหงหยกกินแค่อันเดียวเอง Baifern กินปีโป้ตั้งหลายอันแล้ว ยอมแพ้ มาค่ะ จัดของยอมแพ้ให้คนหน่อยสิคะ ของ Baifern ของหงหย
ของเยอะ
ก โอเค เราจะหั่นให้นะคะ จำนวน1ลูกนะคะ
เริ่มเอาน้อย
เธอต้องกิน2อันนี้ค่ะ
เฟิร์น
อ่ะให้เลือก ไม่เอาจะหั่นให้อีก
โอ้
ให้เขาเลือกให้ เขาให้เองอันนี้ <laughs> กินกับน้ำโออิชิได้นะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้อง
Baifern ก็อยากกินมะนาว Baifern จะชิม
รู้ละเราจะกิน อี ไม่เปรี้ยวหรอ
ไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ หยาบหยาบคล้ายๆไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ เราก็จะสลับกันชิมนะคะ เปรี้ยว นี่ค่ะ
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวมาก
ดื่มให้หมด
เฮ้ย Baifern เพื่อนกันนะ
เร็วๆคุณจะกินได้เหรอ ใช้มือเลยเนี่ย
มันจะกินไหม
ให้หมด แล้วกัน
นี่
มีความสุขอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวก่อนให้กินมะนาวให้หมดก่อน
เออ
พรุ่งนี้เราจะจัดการแข่งขัน อะไรคะ
การวันแม่
กับวันแม่แข่งกัน ใครได้ที่หนึ่งจะได้ ได้ไหม ใครได้ที่หนึ่งก็กินปีโป้ ใครได้ที่สองก็กินมะนาวนะคะ
อีกแล้ว อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เธอก็กิน ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย ไปก้มหัวลง